สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพุธที่ 16 มีนาคมนะโอ้โหวันนี้ 5 โมงนิดๆร้อนมากครับร้อนจริง เหมือนเดิมครับฮั่งเส็งบ่ายผมคิดจากตัวปิดเช้าเนาะเมื่อเช้าที่เสียดายคือท้าย 1 ท้าย 3 ไม่เอาครับจะได้เด้งบนล่าง ดียังเจาะ 51 ครับหุ้นเช้ามาหมดเนาะ3หุ้น นี่คือจีนฮั่งเส็งสำหรับบ่าย วันนี้เงียบอยู่แล้วครับเพราะส่วนมากจะไปขูดหวยกัน <laughs> วันนี้หวยรัฐบาลออกเป็นธรรมดาครับเป็นปกติครับจะคนเล่นหุ้นน้อยครับแต่ใครได้เช้า3หุ้นแล้วบ่ายก็เบาๆเนาะหรือพักผ่อนครับนอนหลับนะครับได้3หุ้นแล้วเนาะ ก็ผมยังวางต่อไปครับ สำหรับบ่ายผมว่า3113โอกาสมายังอยู่เป็นไปได้ครับ บ่ายนี้เด่นสุด3ครับเด่นสุด3ก็ ใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้เนาะและถ้ามีโฆษณาครับดูให้ด้วยครับ นะครับขอขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันเนาะ เนาะอีกแล้วเนาะ2113 2113 3123อะไรซ้ำกันแล้วนะ31 3123เราจะเพิ่มให้ อีกหางเอาอะไรดีสักครู่ครับอีกคู่นึง61 23เอ้ผิด6153ขอประทานโทษครับ6153ถ้าเบิ้ล33ไหม93แบบผมขอดูแป๊บนึงนะครับ7 5 5ครั้งที่แล้วเขาปิดพี่น้องเช้าเขาปิดเบิ้ล ตามเบิ้ลปิดเบิ้ลเบิ้ลไหมเบิ้ลไหมถ้าเบิ้ลติด11กับ33ไปครับ1133ติดไปนะ1133ติดไปนะผมไม่พิมพ์นะครับ1133ติดไปเพราะว่าเมื่อวันจันทร์เช้าก็ปิดพี่น้อง บ่ายครับตามเบิ้ลโอกาสเบิ้ลถ้าเบิ้ลขอเป็นเบิ้ลเด่นของเราแล้วกันนะครับ1133ครับ ร้อย มัด1ครับ เราจะตอง1ใครจะไปทราบได้เนาะใครจะไปรู้ได้โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งภาคบ่ายครับเจอกันที่2รัฐและก็ดาวโจนส์ครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับขอให้รวยหวย รัฐบาลกันด้วยครับสวัสดีครับ